เรื่องของปัญหาหมอกควันเนี่ยเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะทำให้วันนี้เนี่ยกองทัพอากาศโดยกองบิน
ค่ะ
56 ของอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะก็ขึ้นปฏิบัติการนะคะ
อาใช่
บินเพื่อที่จะโปรยน้ำค่ะแก้ปัญหากลุ่มหมอกควันที่ปกคลุมในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นนะคะติดตามรายงานพิเศษจากน้องสายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หมอกควันที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ทางกองทัพอากาศค่ะได้ร่วมกับจังหวัดสงขลานะคะ โดยข้างหลังนี้ค่ะจะเป็นเครื่องบินนะคะของกองทัพอากาศค่ะ ร่วมกับจังหวัดสงขลาในการปฏิบัติการโปรยน้ำแล้วก็พ่นละอองน้ำนะคะ เพื่อสลายหมอกควันที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ ซึ่งทางนาวาอากาศเอกอมฤตกนกแก้วผู้บังคับการกองบิน 56 ก็เปิดเผยว่าจะดำเนินการบินนะคะ สูงสุดถึง 6 เที่ยวด้วยกันนะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ จากสถานการณ์หมอกควันจากไฟป่าปกคลุมหลายจังหวัดในพื้นที่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัยในการมองเห็น และมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน กองทัพอากาศจึงได้ขึ้นปฏิบัติการภารกิจบินโปรยน้ำเพื่อลดปริมาณหมอกควันและลดปัญหามลพิษในอากาศ ซึ่งในขณะนี้จัดเครื่องบินลำเลียงแบบ 2 ก BT-67 จำนวน 1 เครื่อง เพื่อปฏิบัติภารกิจโปรยน้ำในพื้นที่ได้รับผลกระทบ
ก็ด้วยความห่วงใยนะครับของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับท่านพลอากาศเอกตรีพจน์สนแจ้งนะครับท่านได้กรุณานะครับส่งเครื่องบินแบบ BT-67 นะครับหรือเครื่องบินดาโกต้านะครับที่เรารู้จักกันนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเครื่องบินแบบนี้จะใช้ในภารกิจของฝนหลวงดับไฟป่านะครับซึ่งแต่ว่าวันนี้ได้ติดอุปกรณ์เพื่อมาทิ้งน้ำเพื่อสลายหมอกควันนะครับซึ่งก็จะ คิดว่านะครับสามารถบรรเทานะครับภัยจากหมอกควันได้บ้างครับผมปกติแล้วเราสามารถปฏิบัติการบินได้ทั้งวันนะครับก็แล้วแต่ปริมาณความเดือดร้อนนะครับซึ่งอย่างน้อยนะครับในช่วงเช้าอาจจะถึง3เที่ยวบินช่วงบ่าย3เที่ยวบินนะครับน่าจะปฏิบัติได้นะครับก็แล้วแต่ความเดือดร้อนด้วยครับ ครับอย่างน้อยนะครับก็พื้นที่อำเภอหาดใหญ่เป็นความสำคัญเร่งด่วนอันดับแรกครับผม ครับ ครับถ้าจังหวัดรอบข้างที่ไม่ไกลมากก็อาจจะสามารถบินไปช่วยได้ครับผม
โดยวางแผนกำหนดพื้นที่ในการบินโปรยน้ำร่วมกับจังหวัดสงขลาและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 จังหวัดสงขลาเน้นพื้นที่ชุมชนที่มีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่น
ซึ่งขีดความสามารถนะครับก็สามารถบรรทุกน้ำได้ประมาณ 3 ตันนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีบ่ออีกแบบหนึ่งนะครับเป็นบ่อแบบ AU23 Peacemaker นะครับซึ่ง ก็ประจำการอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็จะมาช่วยกระจายเสียงนะครับเพื่อ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเราครับทราบนะครับ ถึง ภัยหรือ มลพิษของหมอกควันนะครับ ว่าตอนนี้ปริมาณเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทางกองทัพอากาศนะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะมารับใช้ต่อพี่น้อง ทางภาคใต้ตอนล่างนะครับก็ช่วยบรรเทาภัย
สำหรับการปฏิบัติภารกิจโปรยน้ำ1เที่ยวบิน สามารถบรรจุน้ำได้ประมาณ 3,000 ลิตร ครอบคลุมพื้นที่ 1 ไร่ ซึ่งน้ำที่ใช้ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ เป็นน้ำสะอาดและไม่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตแต่อย่างใด สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้จะเน้นบริเวณเขตพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ และอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาโดยจะบินปฏิบัติการภารกิจจนกว่าสถานการณ์หมอกควันในครั้งนี้จะคลี่คลายลง
และก็เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะปฏิบัติการก็เรียกว่าสำเร็จค่ะ
ค่ะ อืม
สำหรับการเกิดฝนที่ในพื้นที่นะคะซึ่งก็มีส่วนค่ะทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่แล้วก็ชะล้างหมอกควันที่ลอยอยู่ในอากาศ
ค่ะ
ค่ำวันนี้ก็อาจจะทำให้หลายคนที่หายใจโล่งขึ้นน้องอิง
ต้องขอบคุณมากๆนะคะกับหน่วยงานของรัฐที่มาช่วยพี่ๆทหารน่ารักมาก
ค่ะ ค่ะ